สวัสดีครับ มรดกบุญ Channel วันนี้จะมาเสนอ ตะกรุดโทนของหลวงปู่บุญมามุนิโกวัดบ้านหนองตูมจังหวัดขอนแก่นนะครับ ดอกนี้แผ่นนี้นะครับหลวงปู่ลงให้แบบไม่ได้ม้วนเป็นตะกรุด เอาไว้ศึกษานะครับ นี่เป็นลายมือหลวงปู่นะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับ ตัวข้างล่างนี้ก็คือ ยันโทนนะครับ ตัวนี้นะครับที่มีตารางเนี้ยเขาเรียกยันโทนนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ หลวงปู่ออกหลวงปู่ลงอิติปิโสแปดด้าน ครับผม ลายมือหลวงปู่สวยมากนะครับ เห็นชัดเจนนะครับ ปกติ ตะกรุดโทนของหลวงปู่ส่วนมากจะเป็นคู่นะครับจะเป็น แผ่นละคาถา อย่าง ยันโทนนี้ก็จะเป็นแผ่นหนึ่ง แล้วก็อิติปิโสแปดด้านนี้ก็จะอยู่อีกแผ่นหนึ่ง แต่นี้ผมขอกรณีพิเศษให้หลวงปู่ทำให้เป็นแผ่นเดียวกัน สวยมากนะครับ คมมากนะครับเพราะหลวงปู่ใช้เหล็กจานที่ เป็นเข็มนะครับ ตอกใส่เนื้อไม้แล้วก็ ฝนเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็นำมาจานเส้นมันเล็กจริงๆนะครับ เส้นอักขระของหลวงปู่เนี่ยจะเล็กจริงๆแล้ว ขุดแผ่นออกมาเป็นรอยเลยนะครับแผ่นทองแดง สวยมากครับ นี่ก็คือตะกรุดโทนนะครับ ยังไงแล้วผมจะหา ตะกรุดของหลวงปู่แบบต่างๆนะครับ มาให้ สมาชิกได้ติดตาม เพื่อเป็นแนวทางในการเก็บสะสมนะครับ ถ้าเป็นยุคต้นๆนะครับถ้าเป็นยุคต้นตะกรุดของหลวงปู่เนี่ย จะครึ่งหนึ่งของอันนี้นะฮะก็คือขนาดสองนิ้วคูณสองนิ้วแผ่นนี้ก็คือขนาดสองนิ้วครึ่งคูณห้านิ้ว ถ้าเป็นแบบโบราณเนี่ย สมัยก่อนหลวงปู่บอกแผ่นทองแดงหายากก็เลย ต้องใช้ให้คุ้มที่สุดนะครับก็จะตัดครึ่ง เป็นสองนิ้วครึ่งคูณสองนิ้วครึ่ง แต่พอยุคกลางยุคหลังมาเนี่ย หลวงปู่เริ่มตาไม่ค่อยดีแล้วหลวงปู่ก็จะใช้ ตะกรุดคู่นี้ก็จะลงเป็นสองนิ้วครึ่งคูณห้านิ้ว ครับผม สวยมากนะครับลายมือหลวงปู่เป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวเลยนะครับ ให้สมาชิกจดจำลายมือหลวงปู่นะครับ คลิปนี้ ถ้าเป็นประโยชน์กับสมาชิกก็ ขอให้กดไลค์กดแชร์ สับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ โอกาสต่อไป จะหา มาลงให้สมาชิกได้ชมอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ